สวัสดีครับ วันนี้ Subaru Forester นะครับ ติดตั้งชุดขาจับคานขวาง Yakima ตัวนี้เป็นรุ่น Yakima FlushBar นะครับสำหรับรถ roof rail นะครับ รถที่มีราวลอยบนหลังคานะครับ เป็นสีดำนะครับ สามารถใช้วางกล่องบรรทุกสัมภาระได้นะครับ วางตะแกรงได้นะครับ วางแร็คจักรยานได้นะครับ ขาจับจะเป็นตัวตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ จับเข้ากับราวลอยเดิมของรถนะครับ ตัวคานเองก็มีกุญแจล็อกกันขโมยให้นะครับ สามารถไขออกได้ลูกค้าสามารถถอดและติดตั้งเองได้นะครับ โอเคครับสำหรับ Subaru Forester ติดตั้งชุดขาจับคานขวาง Yakima นะครับ หากลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description ได้เลยนะครับ มีช่องทางติดต่อทั้งเพจทั้งเบอร์ร้านนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ สวัสดีครับ